สวัสดีค่ะ มายามดึกนะคะ ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้ว มาทักทายเบาๆนะคะ สำหรับใครที่สั่งออเดอร์กับนาเอาไว้ พรุ่งนี้จัดส่งให้นะคะ เดี๋ยว4 โมงเย็นจะมาแจ้งเลขพัสดุให้นะคะ จะส่งพรุ่งนี้ของถึงวันถัดไปแน่นอนค่ะ เหตุผลที่นาไม่ส่งวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสินค้าจะไปกองอยู่ที่ขนส่ง เดี๋ยวสินค้าจะไม่สดนะคะ ส่งโดยระบบเคอรี่นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่สั่งซื้อกันเข้ามาเนาะ พรุ่งนี้จัดส่งให้แน่นอนค่ะ ชิมแล้วอร่อยถูกปากถูกใจหรือเปล่า รบกวนกลับมารีวิวให้นาด้วยนะคะ สินค้าของนามีหลายอย่างเลยค่ะ มีปลาส้ม ปลาจีนนะคะ จ่อมปลาจ่อมกุ้งนะคะ ไก่แดดเดียว หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ปลาทูหอมเค็มก็มี ปลาร้าปลาจีนนะคะ ปลาส้มปลาตะเพียนก็มีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เมนูเด็ด หมูล้านะคะ หมูปลาร้าแหนมเนื้อ แหนมปลากายนะคะ แหนมปลากายเนื้อแท้ๆเลย คอหมูส้มก็แซ่บนะคะ แซ่บมาก ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สนับสนุนกันได้นะคะ พอดีเพิ่งเลิกงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยมาไลฟ์นิดหน่อยนะคะ มายืนยันนะคะว่านาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายจริงส่งจริงนะคะ พรุ่งนี้จะส่งให้แน่นอนค่ะ สินค้ามีอยู่หน้าเพจนะคะ แล้วก็มีใครเคยสมัครแกร็บมาร์ทไหมคะ นาสมัครไปแล้ว น่าจะ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วนะ ไม่เห็นได้รับอีเมลตอบกลับเลยค่ะ ใครสมัครได้แล้วก็สามารถกลับมาพูดคุยให้กันฟังได้นะคะ สวัสดีทุกๆไม่นานนะคะ มาแป๊บเดียวนะ สินค้าทุกชิ้นสดอร่อยส่งตรงถึงมืออย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ ส่งพรุ่งนี้วันมะรืนก็ได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ